สวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาคุณยายแอมครับอ่าคุณยายแอมก็ว่าคุณยายฝันแล้วเนาะครับคุณยาย
จ้า
ฝันได้จักมื้อแล้วครับคุณยาย
ฝันเมื่อวานนี่
อ๋อก็เพิ่งฝันเนาะ
อืม
ครับครับ
นอนบ่เคยฝันดอก
<laughs> นานๆสิได้ฝันเทื่อนึงเนาะคุณยาย
อืม
อ่าถ้าบ่ได้ฝันก็บ่ได้เว้าคลิปเนาะ ครับครับอ่าคุณยายแอมก็เคยเว้าคลิปให้ผมหลายหลายรอบอยู่ครับท่านผู้ชมครับอ่าเลขของคุณยายก็มีเข้ามีหลุดครับแล้วก็ที่บ่ได้มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายคือคุณยายบ่ได้ฝันเนาะ
<laughs> อืมนอนบ่เคยฝัน
ครับครับแต่รอบนี้เห็นคุณยายว่าคุณยายฝันแล้วแล้วก็ฝันดีเนาะครับคุณยาย
จ้า
แล้วคุณยายก็ตีตัวเลขแล้วก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายในงวดนี้ครับเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาฟังความฝันของคุณยายก่อนครับว่าคุณยายแอมฝันว่าจังไดครับผมอ่าคุณยายเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าคุณยายฝันว่าจังไดครับผม
เออฝันว่า
ครับ
ในหลวงนั้นมาอำเภอภูสิงห์
ครับ
มาแล้วก็ไปต้อนรับเพิ่นเพิ่นมาแจกผ้าห่ม
ครับในในหลวง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ๋อครับครับผม
ป่านนี้ก็ไปรอแจกเนาะทั้งผู้ใหญ่ทั้งตำรวจทหารเพิ่นก็มาต้อนรับเนาะ
ครับครับ
บานนี้ก็เลยไปรับผ้าห่มนำเขาไปก็ยืนในหลวงก็บ่ได้นั่งได้ธรรมดาเขานั่งแจกเนาะ
ครับครับ
ให้เขาไปรับอันนี้เขายางยางแจกไปเรื่อยๆแล้วก็เรามาหอดก็ยกมือไหว้ก็ก้มหน้าจังซี่แหละ
ครับครับ ครับครับ
ก้มหน้าเขาเขาบ่ให้แนมหน้าพระองค์เนาะ
ครับครับ
บัดนี้ก็เลยรับเอาผ้าห่ม
ครับ
รับเอาผ้าห่มแล้วบัดนี้เราย่างกลับเราย่างกลับก็แนมไปทางหลัง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเบอร์กำลัง
แนมเบิ่งข้างหลังบัดนี้
ครับ
เห็นตัวเลขอยู่ในเสื้อเพิ่นใส่นั่น
ครับ ครับครับ
อืมเห็นตัวเลขเพิ่นนั่นล่ะ
เลขเลขอีหยังครับคุณยาย
เลขหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
เออ
ครับแล้วแล้วจังใดอีกครับพี่ครับ
แล้วก็
ทะเบียนรถ
จำนั่นล่ะแล้วก็ทะเบียนรถเพิ่นก็ศูนย์สามห้าเจ็ด
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
อ๋อที่ว่าโอ้รถเสียงดัง <laughs> ครับทะเบียนรถที่
ที่
ในหลวงนางมา
ในหลวงขี่มานั่น
ครับครับ
รถสีขาว
รถรถสีขาวขี่ขี่มาบัดนี้กับทะเบียนรถเพิ่นก็ศูนย์สามห้าเจ็ด
ครับครับ
บัดนี้เราใต้วังอายุแปดสิบเก้าปี
ครับ
ก็เลยใส่เลขศูนย์ไปนำ
อ๋อ
<laughs> เราตาย
ครับครับอันนี้เนาะครับที่คุณยายเขียนไว้เนาะครับ
เออนี่เขียนไว้ในหนังสือนี่แหละ
ครับครับ <coughs> ครับเดี๋ยวครับผมขอเบิ่งเลยครับนี่รายละเอียดครับนี่ตัวหนังสือของคุณยายเองเนาะ
จ้า
ครับหนึ่งมีหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็ศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์สามห้าเจ็ดนี่คือทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ไอ้หนึ่งสามเจ็ดเนื้อหนึ่งเจ็ดสามนี่คือเห็นจากข้างหลังของในหลวง
นางหลวงยายเสือเพิ่นทางหลังนั่น
ครับครับ
เสือที่เพิ่นใส่
ครับแปดเก้าศูนย์นี่คืออายุตอนที่
ตอนที่เราตาย
ในหลวงเสียชีวิต
เสียชีวิต
ครับแล้วก็สองสี่เจ็ดศูนย์นี่คือพศเกิด
พศ
ครับอืมครับครับรายละเอียดคุณยายก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
เขียนใบเรียบร้อย
ครับในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณยายแอมครับฝันว่าตัวของคุณยายแอมเนี่ยได้ไปรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าไอสถานที่นี่ตรงใดครับคุณยายในความฝัน
อยู่อำเภอภูสิงห์นี่แหละอยู่ในอำเภอเลย
ครับอ่าในหลวงนี่เพิ่นมาแจก
ผ้าห่ม
ผ้าห่มบ่ครับในในความฝันมาแจกผ้าห่ม
แจกผ้าห่ม
ครับ อ่าแล้วในหลวงนั่งรถ
รถสีขาว
รถคันสีขาวมาทะเบียนรถศูนย์สามห้าเจ็ดเนาะที่คุณยายเขียนให้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับพอนั่งรถมาในหลวงก็ลงจากรถแล้วก็มาแจกผ้าห่ม
แจกผ้าห่ม
ครับปกติแล้วคุณยายว่าในหลวงเวลาเพิ่นมาแจกผ้าห่มนี่พระองค์ท่านนี่สินั่งแจก
นางแจก
ครับอันนี้ในหลวงเดินแจก
เดินแจก
ครับ
เดินแจกเองเลย
ครับพอเดินแจกชาวบ้านมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าคุณยายก็ไปรอรับแล้วผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพวกไอ้ที่ว่าข้าราชการเพิ่นบอกว่าเวลารับของจากในหลวงให้
พวก ข้าราชการ บ่ให้แนมหน้า
บ่ให้แนมหน้า
ให้ก้มหน้า
ครับในหลวงก็เอาผ้าห่มยื่นให้คุณยายคุณยายก็รับเอา
จ้ะ
ไอ้ในความฝันมีแต่ผ้าห่มบ่ครับ
มีแต่ผ้าห่ม
อ๋อได้แต่ผ้าห่ม
ได้แต่ผ้าห่มคนละพื้นละพื้น
ครับ ครับก็เลยรับเอาแล้วก็ก้มหน้า
ก้มหน้า
ครับพอพอก้มหน้าเห็นในหลวงเดินไปปุ๊บก็เลย
เงยขึ้น
เงยขึ้น
แนมไปทางหลัง
แนมเบิง เห็นตัวเลขอยู่ข้างหลังของในหลวง
ข้างหลังในหลวง
หนึ่งเจ็ดสามเนาะ
จ้า
อันนี้จำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
จ้า
ตัวเลขนี่
จ้า
ครับครับก็คือหนึ่งเจ็ดสามครับท่านผู้ชมก็ถือว่าได้เลขเลยเนาะคุณยายเนาะ
ได้เลขเลยติบ่ต้องแก้บ่ต้องอันนี้ดอก
อืมฝันดีแห้งครับคุณยายเคยฝันเห็นในหลวงจากเทียบ่ครับ
บ่เคยบ่เคยฝันจักเทื่อ
อันนี้เป็นครั้งแรกแม่นบ่ครับตั้งแต่เกิดมานี่
ครั้งแรก บ่จ้าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันเห็น
เป็นครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกเลย
อืมถือว่าฝันดีแห้งเลยครับคุณยายครับครับเอาคือแล้วกับคุณยายก็เลยถามผมว่าอ่าในหลวงตอนที่เสียชีวิตเนาะ
เออ
เสียตอนเท่าใดเนาะผมก็ได้บอกไปเนาะคือแปดแปดอายุแปดสิบเก้าปีตอนพระองค์เสียชีวิตครับคุณยายก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่น้ำเนาะเป็นแปดเก้าศูนย์
จ้า แปดสิบเก้าปี เอาศูนย์ใส่นำ
ครับ
แปดสิบเก้ากับพระองค์ใต้ก็เลยเอาศูนย์ใส่ไปนำ
ครับครับแล้วก็มีคุณยายเขียนไอ้รหัสประจำพระองค์ลงน้ำอีกแน่ครับไอ้ไอ้เก้าศูนย์หนึ่งครับคุณยายฝากไว้อีกตัวหนึ่งเนาะเก้าศูนย์หนึ่งเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามครับเพื่อเป็นแนวทางให้ให้ให้เพิ่นครับ ครับเก้าศูนย์หนึ่งเนาะคุณยายเนาะอันนี้คือรหัสประจำรัชกาลที่เก้าครับ
บ่รหัสกรรมเพิ่นบ่
ครับครับ
อืม
อืมครับ ตัวเลขแต่ตัวเลขที่ อ่าเฮาโฟกัสก็คือหนึ่งเจ็ดสามกับทะเบียนรถเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
ทะเบียนรถของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่นั่งมาครับ
เหมือน จ้ะ
ไอ้คุณยายเราอ่าในหลวงนี่คุณยายที่คุณยายฝันเห็นนี่ พระองค์ท่านได้เว้าหยังกับผู้ใดบ่ครับ
บ่บ่ได้เว้าย่างแจกซื่อๆย่างแจกแล้วก็บ่ได้เว้าได้หยังบ่เว้ากับไผ
ย่างแจก อืมครับครับ อืม พอแจกเสร็จคุณยายเห็นตัวเลขคุณยายก็ตื่นเลยแม่นบ่ครับ
ตื่น
อ๋อครับครับ
ตื่นมาก็นั่งคิดอยู่
อืม นั่งคิด
นั่งคิด <laughs> นั่งคิดว่า พระองค์สิมาให้เลขบ่วะ
ครับ อืม แต่เห็นตัวเลขอยู่ตรงเสื้อข้างหลังของในหลวง
จ้ะ
ไอ้เลขนี่คุณยายเห็นเป็นสีหยังครับในความฝัน
เป็น สีขาวๆ
อ๋อเป็นสีขาวๆ
อืม
อืม
บาแดงกับบ่แดงเนาะมันเป็นสีอันแบบขาวๆแดงๆนั่นนะ
ครับครับอ๋อเป็นสีขาวๆแดงๆอืมครับอันนี้คือคุณยาย
จ้ะ
เห็นแบบ ชัดเจนเลยแม่นบ่ครับย้ำอีกเทื่อนึง
จ้ะ จ้ะ
อืมกับบ่แน่เด้อเนาะคุณยาย
ก็ยังว่าเขามาบอกเลขบ่เห็นทุกข์เห็นยากหลาย
ครับครับ อืม
คือ
ก็ประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะครับครับท่านผู้ชมครับก็คือแนวทางความฝันของคุณยายแอมครับคุณยายแอมบอกว่าในรอบนี้ฝันดีมากครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฝันแบบนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับคุณยายฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับมาแจกผ้าห่มครับแล้วคุณยายก็เห็นตัวเลขอยู่ตรงอ่าข้างหลัง
ข้างหลัง
ไอ้ ตรงเสื้อของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับก็คือหนึ่งเจ็ดสามครับแล้วก็เห็นตัวเลขที่ทะเบียนรถด้วยทะเบียนรถนั่นเป็นคันสีขาว
จ้ะ
ทะเบียนรถศูนย์สามห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ ก็น่าจะโฟกัสที่ตัวเลขที่เราเห็นกับทะเบียนรถเนาะคุณยายเนาะแต่อ่าแปดเก้าศูนย์ครับที่คุณยายตีให้เนาะครับก็คือเป็น
จ้ะ พอ
ตอนที่พระองค์ท่านเสียชีวิตครับ
ตอนที่เรา เสียชีวิตเสียชีวิต
แล้วก็พศเกิดก็คือสองสี่เจ็ดศูนย์ครับแล้วก็รหัสประจำพระองค์ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งอ่าสามขุมนี้ก็คือเป็นตัวกันไว้เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับคือตัวนี้ครับ หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์สามห้าเจ็ด แปดเก้าศูนย์ สองสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งครับก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะเนาะคุณยายเนาะครับครับก็ประมาณนี้ครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
จ้ะ
ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมขอบคุณคุณยายมากๆครับคุณยายครับ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
คุณยายอวยพรให้ท่านผู้ชมน้ำเนครับผม
เออสาธุอวยพรให้ ลูกหลานเด้อให้ไปเป็นแนวทาง
ครับ
อันขอให้ มีโชคมีหมันเดี๋ยวก็ซื้อเลขก็ให้ตัดเอาแน่
ครับ
อย่าไปซื้อตรงหลาย
ครับ
<laughs> จ้า
ขอให้ถือสุขคนเนาะคุณยายเนาะครับ
ขอให้ถือทุกทุกคน
สาธุครับ
จ้า